สวัสดีค่ะสวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้พี่เตี้ยมา มาเล่นกัน ไปทำอะไรมาฮะโน่ไปลุยอะไรมาเนี่ย <laughs> มอมเลยดูดิอาบน้ำเปล่า <laughs> มาหน่อย พี่หลงเย็นสบายเลยนะหนอ ฮะอะอะนะ มาเล่นกับพี่ทุย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เล่นอะไรกันนะ เล่นด้วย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  <laughs> ดูพี่น้องเขาเล่นกัน ดูพี่ทุยพี่ทุยย้ายที่ อ่า เด็กๆก็พามาเล่นกันนะคะ แล้วเราก็มาย้ายไฟย้ายไอ้โง่เราด้วยพอดีที่ดักไว้ที่เดิมเมื่อเช้าเนาะไม่ติด ก็เลยย้ายมาไว้ที่เดิม เมื่อเช้าเราได้ดุกสองตัว แต่ว่าพอเย็นนี้ไปดูไม่ติดเนาะก็เลยย้ายกลับมาไว้ที่เราวิทน้ำเมื่อวานสูบน้ำเนาะ แล้วเห็นปลาเขายังมีอยู่น่าจะมีปลาดุกอยู่ ก็เลยลงไว้ที่เดิมนี่เลยค่ะนั่นนะ น่าจะยังมีปลาเพราะเมื่อวานเขาน่าจะมุดขี้โคลนอยู่ ก็เลยเอาไว้ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ เผื่อยังมีปลาดุกหรือปลาไหลได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะก็เย็นๆเนาะพามาชมบรรยากาศนะคะยามเย็น กับ พี่ทุยยังกินหญ้าอยู่นี่เลยค่ะนี่น้อง <laughs> นี่พี่ทุย เดินไปใกล้ๆไม่ได้ฮะแกห่วงห่วงหญ้า <laughs> ต้องถือไม้คอยดู ต้องระวัง อันนี้สองตัวนี้ยังเล่นกันอยู่เลยพี่น้องฮะ พี่กลับแล้วนะเนาะ ไปเปล่า ฮะไปเปล่าไปเปล่า หมาเตี้ยหมาหลง <laughs> เธอแสบเพียเพชรต้องไว้ในบ้าน เดี๋ยวเจอพี่ใหญ่สองตัวนี้ขับ เหมือนเขาก็ยังเล่นนะคือเขาเล่นเขาไม่รู้เรื่องหรอกนะ <laughs> โอ้ยนอนกันสบายเลยนะเรา <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับผมหลงผมเตี้ยครับนอนแบะแฉะเลยเราอะหืมหืม มอมเป็นหมาเลยนะเนี่ย <laughs> ทำทำทำไม่หมา <laughs> ต้องอ้อนพี่เลยอ้อนพี่เลย <laughs> สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีพี่ยัง สวัสดียังอาบน้ำเปล่าพี่อาบฮะ ดูทำดูทำ ค่ะก็พามาชมบรรยากาศเย็นๆนะในทุ่ง เด็กๆเขามาเล่นกัน ก็มาดูพี่ทุยกินหญ้า โอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ กับบรรยากาศเย็นๆวันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดู ดู ดูเขา ดูเขาสองตัว เฮ้ย กัดพี่เขาเบาๆ พี่เขาไอเลยนะ งับคอเตียนี่ <laughs> โตไวมาก ตอนมาอย่างกระปุกลุกตัวเท่าหัวเขาอะ ตอนมาใหม่ๆ หัวถึงคอเขาอะปาก <laughs> ตอนนี้ดูดิ เริ่ม อุ้มไม่ไหวละ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ดูทำ ดูทำ ดีค่ะ สวัสดียามเช้า ช่องเมนูแมว วันนี้เราจะไป ดูไซหรือไอ้โง่เรานะคะ ที่เราลง ไว้ รอบใหม่เนาะ เราย้ายมาไว้ที่เดิม ที่เราได้ดุกวันก่อนโน้น เมื่อวานเย็นไปดูไม่ได้เนาะ ก็เลยย้ายที่ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าเช้านี้เราจะได้หรือเปล่า เราจะมุดรั้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มุดรั้วกันไปนะคะ นี่ เดินไปกันเลย อึ๊บ อึ๊บ อ่า ค่ะ เสียงกระดิ่ง แสบจะตามมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันหลงมา เราจะมาลองยกดูกันนะคะ มีปลาหกๆอยู่ เดี๋ยวกิ่งไม้ค้ำไว้ เอามายกดูกันเลย อ๋อ ได้ปลาไหลหนึ่งตัวค่ะ ไหลหรืองู ดูดีๆก่อนเรา <laughs> อืม ปลาไหลนะคะ ปลาไหลตัวน้อย อันนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าวันนั้น อะไรเนาะดูดีๆกับเรา <laughs> เอ เป็นปลาไหลหนึ่งแต้มนะคะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย เราเอาไปแกะที่บ้านเนาะ เราก็ได้ปลาไหลหนึ่งแต้มสำหรับวันนี้เช้านี้เนาะ ถึงจะตัวไม่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่นะคะ แกะเชือกแป๊บนะคะ พี่เตี้ยเขาเห่า <laughs> แม่พี่หลงเขาช่วยพี่หาปลาเนาะ เด็กๆมาช่วย ตัวน้อย โอเคค่ะ ได้ปลาไหลมาหนึ่งแต้ม กลับบ้านกันเลย เออเออเออ เออเออเออ หนูกลัวปลาไหล ไป มุดรั้วกลับนะคะ ตัวน้อยๆ นี่ค่ะหนึ่งแต้มเรา เราใช้หมูสามชั้น ที่เรากินหมูกระทะหมักเนาะ ตัวนิดนึง <laughs> ตัวน้อย โอเคค่ะก็ได้หนึ่งแต้มนะคะเช้านี้ เอาป่ะพี่หลง <laughs> พี่หลงก็มาช่วยเรา <laughs> เอ๊ะอะไรวะ <laughs> กลัว หลบข้างหลังเราด้วย อะไรนะหนู เห็นไหมปลาไหลอ่ะฮะ โอเคค่ะสำหรับทริปนี้เช้านี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะคะ วันก่อนตัวใหญ่กันนี้เนาะอันนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวเราก็ไปลงไว้ใหม่นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่งูนะคะวันนี้ <laughs> งู วันนี้ปลาไหลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่รับชมขอบคุณค่ะ